อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็ มารีวิว Techies นะครับเอ่อ patch ใหม่ สำหรับเมื่อคืนก็อำลาไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ บอกเลยว่า patch นี้เล่นยากกว่าเดิมมากนะครับ เพราะว่า ระเบิด stun เนี่ย มันเป็นการกดชาร์จ เนี่ย เนี่ย พอพอหมดหลอดมันค่อยไอ้นี่นะ ค่อยเป็น อี เอ็ม พี เอาไว้หนีก็ได้ปั๊บเนี่ยวิ่งเร็วขึ้นปลืดปลืดปลืด เอาไว้วิ่งหนีไม่งั้นก็เอาไว้เอ่อฆ่านะ ปื๊ดเนี่ยกดชาร์จครึ่งหลอดนะศัตรูอยู่ตรงนี้ โดดไป ปื๊ดนี่ก็ติด อี เอ็ม พี ติดใบนะครับ ศัตรูไม่สามารถวิ่งหนีได้แล้วก็โยน skill หนึ่งใส่ อ่า skill หนึ่งก็จะเป็นอ่า เป็นระเบิดเขียวนะโยนใส่ตัวเลยแล้วมันก็จะวิ่ง วิ่งตามเองนะครับ เอาไว้ป่วน เอาไว้กดเลนอะไรเงี้ย อ่า skill ก็สลับกันเนี่ย skill R ก็จะเป็น skill หนึ่งแทนนะครับ อ่าวางทับที่เดิมไม่ได้นะ อ่าทีนี้เรามาดู combo กันเลย อ่าครึ่งหลอดครึ่งหลอด ครึ่งหลอดแล้วโดดครับปึ๊บอ่าโยน skill หนึ่งกด R นะครับหนึ่งชุดนี่ทำ damage ไป สองพัน กว่านะ ก็ไม่ได้แย่ อี อย่างที่ อ่าเอาใหม่เอาใหม่อ่าชาร์จครึ่งหลอดแล้วก็ โดดใส่ปึ๊บติด อี เอ็ม พี ติด stun ติดใบโอ้โห กด R ชุดหนึ่งคือยังไงมันก็นอนอ่ะ เออ อาจจะอ่า เอากอดน้ำแข็งด้วยก็ได้นะแทนในเนี่ย อ่าชาร์จชาร์จชาร์จ ครึ่งหลอด โดดใส่ปึ๊บ กด skill หนึ่งกด R นะครับกดกอดน้ำแข็งนี่ เพิ่มมาสองร้อยจาก สองพันสอง กลายเป็น สองพันสี่ นะ และ combo ชุดเดียวก็ประมาณ สองพัน อ่ะก็สมัยแม่งชุดเดียวถ้าไม่มี บี เค บี อ่ะ นะยิ่ง stack เอ่อ Bloodstone เข้าไปเนี่ยมันยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ build item ก็ประมาณเนี้ยไอชิ้นแรกก็ Bloodstone อ่าอาจจะมีรองเท้า warp เอาไว้ warp ไปวาง ระเบิดเอาไว้ gank อะไรเงี้ย hard อ่าอาจจะ หายตัวก่อนก็ได้ค่อย hard แล้วก็ออกทันลีนแล้วก็พายุเอาไว้หนี อ่า ในจังหวะชุลมุนนะครับก็กด skill สอง ล่อ โดดไปโอ้โหระเบิดก่อนนะครับปึ๊บ ปื้มปื้มปื้มโอ้โห จังหวะโดนยิงเยอะๆก็พายุหนีโอเค ก็ประมาณนี้แหละ ก็เล่นเล่นยากกว่าเดิมเยอะขึ้นนะครับเพราะว่า ระเบิด skill สองอ่ะ มันไม่วางพื้นแล้วอ่า มันกระจายทั่ว map ไม่ได้ไงเวลาโดนบุกหรือว่าอะไรเงี้ย มันก็ไม่มีเอ่ออะไรจับแล้ว นอกจากลงไปจับเองนะ ก็ถือว่าโดนโดน เนิฟ นะไม่ได้เก่งขึ้นอะไร เออรีโมทอย่างเงี้ย จากระเบิดเขียวแม่งกลายเป็นแบบระเบิดวิ่งตาม อ่ะที่ได้ทีละอันด้วย cooldown แต่ cooldown มันมันไวอ่ะ สี่วิ เนี่ย สี่วิได้ครั้งหนึ่งอ่ะ คือยืนอยู่ในป่าคือโยนออกมาเล่นๆอย่างเงี้ย อ่ะถ้าจะทำสองสายนะก็ทำ สายวางระเบิดไม่งั้นก็สายกดเลนก็ skill หนึ่งอะไรเงี้ย นะ stack ระเบิดไม่ได้ด้วย คือระเบิดอย่างเร็วอะ วางทั่ว map ไม่ได้แล้วนอกจาก skill R เนี่ย คือ ถ้ามองเห็นก็คือ เดินมาตีง่ายๆเลยไม่มี skill สองดักไว้อะ แต่มันดีที่ว่ามันมันระเบิดเร็วขึ้นนะ อ่า ก็จบการรีวิวเท่านี้อ่ะก่อนจากไปก็อีกสักชุด กดชาร์จนะครับปื๊ดครึ่งหลอดแล้วก็โดดไปเลย skill หนึ่ง R นะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่